อารยธรรมบ้านเชียง นับเป็นหนึ่งในอารยธรรมโบราณที่สำคัญที่สุด เพราะว่านับเป็นหนึ่งในหลักฐานที่แสดงว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มีพัฒนาการทางเทคโนโลยีแล้วก็วัฒนธรรมที่ซับซ้อน และถือเป็นจุดเริ่มต้นวิวัฒนาการของมนุษย์ในภูมิภาคนี้กันเลย ซึ่งที่ตั้งของอารยธรรมบ้านเชียงเนี่ยก็อยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านเชียงในจังหวัดอุดรธานีของประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งเป็นพื้นที่ทางโบราณคดีที่มีการขุดค้นพบวัตถุโบราณมากมาย จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเก้าสองกันเลย ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยพบว่าอารยธรรมบ้านเชียงเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งช่วงเวลาเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของมนุษย์ในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน ที่เริ่มเปลี่ยนจากสังคมล่าสัตว์แบบเร่ร่อนมาเป็นสังคมเกษตรกรรมแบบตั้งถิ่นฐานถาวร โดยมีหลักฐานว่าคนในอารยธรรมบ้านเชียงเนี่ยเริ่มรู้จักการเพาะปลูกข้าว ใช้เครื่องมือหินแล้วก็ภาชนะดินเผาอย่างง่ายในชีวิตประจำวันขึ้นมาแล้ว ซึ่งจุดเด่นของอารยธรรมบ้านเชียงที่ก้าวหน้ากว่าอารยธรรมอื่นในสมัยนั้นเนี่ยก็คือการทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายอันวิจิตร เช่นพวกลายก้นหอยลายขดลายเส้นขนานต่างๆ และยังมีเทคนิคการเผาด้วยอุณหภูมิสูงที่ทำให้เครื่องมือดินเผาเนี่ยทนทานขึ้นอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุด ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆกันเลยทีเดียวที่เริ่มทำเครื่องปั้นดินเผาแบบสวยงามขึ้นมาในภูมิภาคนี้นั่นเอง และนอกจากนั้นชาวบ้านเชียงเนี่ยยังมีการเรียนรู้เทคโนโลยีเกี่ยวกับโลหะที่พบหลักฐานการหล่อสำริดแล้วก็เหล็กขึ้นเพื่อทำเครื่องมือต่างๆ เช่นหอก ขวาน มีด หรือว่าใบไถที่มีระดับความชำนาญสูงมาก ซึ่งก็นับว่าเร็วกว่าหลายๆอารยธรรมในโลกด้วยซ้ำ กับการใช้เหล็กใช้โลหะขึ้นมา และชาวบ้านเชียงเนี่ยก็ยังทำเกษตรกรรมแบบยั่งยืนด้วย เช่นการปลูกข้าวเนี่ยก็มีหลักฐานของการขุดร่องน้ำ ขุดฝาย แล้วก็การควบคุมแหล่งน้ำตั้งแต่ก่อนคริสตกาลกันแล้ว และเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดของชาวบ้านเชียงเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยเริ่มมีการทำระบบฝังศพแล้วก็สุสานขึ้น เพื่อแสดงถึงสถานะทางสังคมที่ต้องวางศพไว้รวมกับของใช้ส่วนบุคคลของคนคนนั้น เช่นเครื่องประดับเปลือกหอยเครื่องสำริดเพื่อแสดงถึงความคิดแบบนามธรรม เช่นสถานะทางสังคมแล้วก็พวกชีวิตหลังความตายอะไรพวกนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่สมัย หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลกันเลย โดยจุดรุ่งเรืองสูงสุดของอารยธรรมบ้านเชียงอยู่ในช่วงราวๆ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงที่พบเครื่องมือโลหะ เครื่องปั้นดินเผาที่ซับซ้อน แล้วก็หลักฐานการค้าขายกับอารยธรรมอื่นๆด้วย ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยเชื่อกันว่าอารยธรรมบ้านเชียงเนี่ยเป็นศูนย์กลางชุมชนสำคัญในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนที่เริ่มมีการแลกเปลี่ยนกับวัฒนธรรมอื่นๆ